สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าทุกท่านเลยนะคะ วันนี้ฟางมี Toyota Corolla Altis นะคะ 1.6G ปี 2018 นะคะ สีบรอนซ์เงินเพิ่งเข้ามาใหม่นะคะสำหรับคันนี้เพิ่งลงเทรลเลอร์มาเมื่อเช้าเองนะคะ ลูกค้ายังไม่ได้ทำการล้างหรือว่าปรับสภาพใดๆเลยนะคะ เลขไมล์อยู่ที่ 100,000 โลเท่านั้นนะคะ ส่วนราคายังไม่ได้แจ้งมานะคะ เดี๋ยวฟางอัปเดตให้ดูอีกครั้งหนึ่งค่ะเดี๋ยวฟางพามาดูในส่วนของรายละเอียดตัวรถกันเลยนะคะ ในส่วนของรายละเอียดตัวรถนะคะ ลูกค้าจะได้ไปพร้อมกับป้ายทะเบียน 7กไก่ผอพึ่ง 3951 กรุงเทพมหานครค่ะ กระจังหน้าโครเมียมนะคะ มาพร้อมกับไฟหน้า multi-reflector นะคะ ไฟ Daytime Running Light ไฟเลี้ยวนะคะ อยู่ในชุดโครมเดียวกันค่ะ ไฟหน้าใสๆเลยนะคะ ไม่มีรอยแตกรอยร้าวเลย ถัดมานะคะในส่วนของล้อนะคะ ได้เป็นล้อแม็กขอบ 16 ยางปี 2019 นะคะ แม็กเดิมแท้โรงงานนะคะ ไม่มีรอยขีดขูดใดๆเลย กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้าแล้วเรียบร้อยค่ะ มาพร้อมไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างให้ด้วยนะคะ อันนี้ยังไม่ได้ปรับสภาพนะคะ ลูกค้าเหลี่ยมสันรถคมชัดเจนสวยๆเลยนะคะ ได้เป็นระบบกุญแจ keyless ค่ะ กระจก part เดิมโรงงานนะคะ ทุกบานเลย กระจก part เดิมโรงงานทุกบานเลยนะคะ หัวน็อตตามซอกประตูนะคะ ไม่มีถูกไขไม่มีขยับเลยค่ะ มาพร้อมระบบ Engine Start นะคะ ในส่วนของเลขไมล์นะคะ 109,846 กิโลเท่านั้นนะคะคันนี้ พวงมาลัย multifunction นะคะ เครื่องเล่น CD USB ค่ะ เบาะหนังสีเบจนะคะ ลูกค้า อันนี้คือสภาพเดิมๆนะคะ ยังไม่ได้ปรับสภาพเลยนะ ถือว่าภายในไม่มีช้ำเลยนะคะ คันนี้ไม่มีช้ำเลยนะ ภายในสวยๆเลย หัวน็อตนะคะ ตามซอกประตูไม่มีถูกไขไม่มีขยับค่ะ ในส่วนของโครงสร้างนะคะ ลูกค้า เม็ดอาร์ตกลมๆสวยๆเลยนะ เม็ดอาร์ตกลมๆสวยๆเลย มีหลายคันเลยนะคะสำหรับอัลติส 1.6G สีบรอนซ์เงินนะคะ น่าจะมีอยู่ประมาณ 5-6 คันเลยนะ เพิ่งลงมาเมื่อเช้าเองนะคะ ในส่วนของรายละเอียดด้านหลังนะคะ ช่องเสียบ USB มีมาให้แล้วเรียบร้อยค่ะ อันนี้เบาะฝั่งผู้โดยสารตอนหลังนะคะ อันนี้คือเดิมๆนะคะ ลูกค้ายังไม่ได้ปรับสภาพนะ อันนี้แค่ล้างอย่างเดียวนะคะ สวยๆเลย เหลี่ยมสันรถคมชัดเจนนะคะ ไม่มีชนหนักมาแน่นอนนะคะคันนี้ ในส่วนของรายละเอียดด้านหลังนะคะ มาพร้อมกับเซ็นเซอร์ถอยให้ 2 จุดด้วยนะคะ ไฟหลังก็ใสๆเลย part เดิมนะคะ ไม่มีรอยแตกรอยร้าวเลย เดี๋ยวเปิดให้ดูนิดนึง โครงสร้างนะคะนี่ หัวน็อตนะคะไม่มีถูกไขไม่มีขยับเลยค่ะ สวยๆเลยนะคันนี้ อันนี้แค่ล้างอย่างเดียวนะคะล้างอย่างเดียวเลยเห็นไหมรอยเชื่อมต่างๆนะคะเม็ดอาร์ต กลมๆสวยๆเลย ภายในกว้างๆเลยนะ ก็จะมีเป็นยางอะไหล่มาให้นะคะเครื่องมือแม่แรงอุปกรณ์มีมาให้ครบนะคะลูกค้า รอยซีลสีเปลือกไข่นะคะ รอยเม็ดอาร์ตนะคะก็ยังคงเห็นชัดเจนอยู่เลยนะคะ คันนี้แทบจะไม่ต้องเก็บงานเลยนะคะน่าจะมีการปรับสภาพเบาะนิดหน่อยเท่านั้นนะคะในส่วนของรายละเอียดตัวรถนะคะสี ร่องรอยการใช้งานนะคะแทบไม่มีเลยนะรอยสะเก็ดหินอะไรอย่างเงี้ยค่ะแทบไม่มีเลย กระจกนะคะ part เดิมโรงงานนะคะทุกบาน โครงสร้างนะคะ เดิมๆเลย ส่วนมากของเราจะเป็นรถหน่วยงานปลดระวางมานะคะลูกค้า รถโครงสร้างเดิมรถหน่วยงานปลดระวางนะคะสามารถตรวจสอบเช็คศูนย์ได้เลย นี่หัวน็อตนะคะสวยๆเลยเพจรถนะคะติดอยู่ชัดเจนอย่างคันนี้เป็นรถปี 2018 นะคะ โครงสร้างนะคะทุกจุดเลย เม็ดอาร์ตนะคะมีทุกจุดให้เห็น สำเนารถดูสำเนารถกันนิดนึง อย่างคันนี้นะคะเป็นรถมือเดียวนะคะลูกค้ารถมือเดียวเลย ไม่มีประวัติพลิกคว่ำชนหนักตัดต่อนะคะรถไม่มีติดแก๊สมาแน่นอนนะคะ ภายในนะคะสวยๆเลย เดี๋ยวถ้าราคามาแล้วเดี๋ยวฟางจะแจ้งอีกครั้งหนึ่งนะคะ เหลี่ยมสันรถคมชัดเจนนะคะ สีบรอนซ์เงินนะคะคันนี้สีบรอนซ์เงินปี 2018 นะคะตัว 1.6G เดี๋ยวฟางพาดูในส่วนของโครงสร้างหน้าตัวรถต่อเลยค่ะในส่วนของโครงสร้างนะคะหน้าตัวรถ บอกเลยนะคะว่าสวยๆเดิมๆเลยนะคะคานหน้าไม่มีคดมีงอเลยนะคะ หัวน็อตไม่มีขยับไม่มีถูกไขนะคะข้อดีของรถหน่วยงานนะคะลูกค้าเขาจะเข้าศูนย์เช็คระยะตามรอบอยู่แล้วนะคะ นี่ สติกเกอร์นะคะมอก.แผ่นกันความร้อนใต้เครื่องนะคะก็ยังคงสภาพดีอยู่เลย อันนี้ห้องเครื่องยังไม่ได้ล้างนะคะ ถือว่าทุกอย่างนะคะอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์มากๆเลยนะคะ รถเดิมนะคะโครงสร้างเดิม เครื่องยนต์แห้งๆนะคะไม่มีไหลมีเยิ้มแน่นอน รับประกันนะคะได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะสำหรับ Toyota Altis นะคะของเราขายดีเป็นอันดับหนึ่งอยู่แล้วนะคะ เดือนที่แล้วปล่อยไปประมาณ 40 คันได้นะคะ นี่รับประกันได้เลยนะคะ ของเราคัดเกรด A มีคุณภาพทุกคันค่ะสำหรับคันนี้นะคะเป็นปี 2018 นะคะ รุ่น 1.6G เพิ่งเข้ามาใหม่นะคะ ยังไม่ได้ปรับสภาพ ในส่วนของราคานะคะ ทางบอสยังไม่ได้แจ้งมา เดี๋ยวฟางจะลงรายละเอียดไว้ให้ตามหลังแล้วกันนะคะ ใครที่สนใจนะคะ สามารถโทรมาสอบถามได้ที่เบอร์ 0642539366 นะคะ ส่วนลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะ ของเรามีบริการเซ็นไฟแนนซ์ให้ทั่วประเทศเช่นกันนะคะ แล้วก็มีรถสไลด์ส่งมอบให้ด้วยนะคะ ก่อนจากกันไปวันนี้นะคะ ฟางฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ฟางด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ